สวัสดีทุกคนนะจ๊ะ เนี่ยเดี๋ยวทำน้ำหมัก พืชผักขมไล่แมลงให้ดู สำหรับมือใหม่หัดปลูกนะจ๊ะ มือใหม่หัดปลูกที่ยังไม่ได้ทำน้ำหมัก อะไรเลย เนี่ยไม่มีอะไรมากก็ไปตัดพวกพืชผักขมๆมาทุกชนิดเอามารวมๆกัน ถ้าตามสูตรก็3กิโลต่อน้ำตาลทรายแดง1กิโลใส่น้ำให้ท่วมๆแล้วก็คนๆหมักเอาไว้พอหมักเอาไว้เสร็จก็ สัก15วันก็ได้ แล้วก็กรองเอาแต่น้ำ ผสม นี่เดี๋ยว เนี่ยผสมน้ำเนี่ย ครึ่งหนึ่งเอาครึ่งหนึ่ง แล้วก็น้ำ หมักพืชขมครึ่งหนึ่ง แล้วเอาไปรดราดพื้นดินช่วยกำจัดมดแมลง ไล่ได้แล้วก็ทำให้ต้นไม้เขียวแข็งแรงด้วยนะจ๊ะ คือใส่น้ำครึ่งหนึ่งใส่น้ำหมักครึ่งหนึ่ง ใครจะเอาไปฉีดพ่นก็ระวัง เดี๋ยวรูมันจะตัน ต้องกรองให้ดีๆไม่ยากเดี๋ยวนางตัดก่อน นี่ เราก็นั่งตัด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  พวกพืชผักขมๆในบ้านนะปลูกมาปลูกใส่ไว้นะใน กระถางเล็กๆก็ได้น้ำเฉาเหวยตัดกิ่งปักชำติดง่าย เห็นต้นสะเดาขึ้นที่ไหนก็เอามาถอนมาปลูกเอาไว้ในกระถางเล็กๆเอาพวกใบพวกกิ่งพวกก้านเขาได้หมดเลย พวกนี้เขาจะช่วยไล่แมลง ใครที่ไม่มีเวลาทำก็เอาใบเนี่ยไปใส่ในกระถางนะจ๊ะ ไล่พวกแมลงหวี่ขาวได้เป็นอย่างดี พืชผักขมๆทุกชนิดเลยบ้านเราก็มีสะเดา ฟ้าทลายโจรบระเพ็ด อังกาบหนู นี่ หนานเฉาเว่ย อะไรที่เป็นพืชผักของบ้านเราก็จะทำน้ำหมักไว้เพราะว่าเราไม่ได้ใช้สารเคมีฉีดพ่นใช่ป่ะ เนี่ยเดี๋ยวทำให้ดูเป็นตัวอย่าง สำหรับ คนที่ยังไม่ได้ทำน้ำหมักสำหรับเรานี่คือ ถ้าเป็นแบบนี้นะ นี่เรามีน้ำหมัก ใส่น้ำให้ท่วมๆหน่อย ใส่เข้าไป ใส่น้ำตาลทรายแดง3ช้อนพอละไอเนี่ยมันเป็นกระปุกกระป๋องประมาณ1ลิตรกว่า2ลิตรได้มั้ง3ช้อนโต๊ะ พอแล้วคน คนให้ละลายก็ได้ แล้วก็หมักเอาไว้15วันแล้วก็อย่างที่เราบอกกรองไปใช้มันมีหลายวิธี มีหลายช่องที่เขาทำไว้นะ ยัดเข้าไป น้ำตาลทรายแดงเขาจะเป็นอาหารจุลินทรีย์ ใส่ไปเลยแบบนี้3ช้อนโต๊ะพอแล้ว นี่คือการทำตั้งต้น สารตั้งต้น เป็นสารตั้งต้น น้ำหมักพืชขมไล่แมลง ใครมีอะไรก็มารวมๆกัน เนี่ย ละลายน้ำตาลทรายก่อนก็ได้ละลายละลายคนคนคนให้มันละลายก่อนนะ ก็ได้ แล้วก็หมักไว้15 วัน เนี่ยไม่ต้องเอาฝาปิดก็ได้ เพราะยังไงมันก็ไม่เป็นหนอนอยู่แล้ว สารขมๆ ของพืช เนี่ยเสร็จเรียบร้อยแล้วหมัก ใครจะปิดฝาไม่ปิดฝาก็ไม่เป็นไรไม่ซีเรียส ไม่มีสูตรตายตัว นี่แค่นี้เอง ทำให้คนที่ไม่ได้ คือ คลิปพวกเราเนี่ยทำให้คนที่เขาไม่รู้ดูนะ ให้มือมาหัดปลูกดูนะจ๊ะเพราะฉะนั้นทำไปเลยคลิปอ่ะ เด็ดยอดนู่นนี่ปักชำยอดอะไรก็แล้วแต่จะทำอะไรก็ปักชำ ทำไปเลย อย่างที่บอกเราทำให้คนที่ไม่รู้ได้ดู เนี่ยขยันก็นั่งตัดซอยๆหั่นๆเงี้ย ใครจะเอาไอ้ คะน้าเม็กซิโกมาใส่ มาหมักก็ได้ คะน้าเม็กซิโกนี่ฆ่าเชื้อโรคเชื้อ กำจัดแมลง คือฆ่าแมลงได้เป็นอย่างดีเขามีสารไซยาไนด์เห็นป่ะ แล้วเห็นไหม เราก็ยังสังเกตอยู่ว่ามันจะมีหม่องหนึ่ง ที่เราหัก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 เวลาเขาสูงนะคะน้าเม็กซิโกมันสูงแล้วหัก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 แล้วก็ใส่เป็นปุ๋ย หม่องนั้นมันไม่มีหอยทากนะเหมือนไข่ หอยหรืออะไรถูกสารไซยาไนด์ฆ่าตายหมด มาลงแมลงมด ตัวอ่อนมาลงแมลงไม่เหลือเลย แต่ก็ต้องคอยใส่ไปเรื่อยๆเพราะว่า เดี๋ยวมันก็มาอีกอ่ะ ใช่ป่ะก็ต้องขยันทำแบบนี้แหละพวกเราอ่ะ อยากกิน ผักที่เราปลูกเองก็ต้องคอยดูแลเอาใจใส่ไม่งั้น พวกแมลงศัตรูพืชมันเป็นอาหารของพวกเขาด้วย แย่งกันไงพวกเราแย่งกัน แย่งกันแข่งขัน ชิงดีชิงเด่น <laughs> ไม่ใช่ชิงดีแย่งกันเอาตัวรอดดิ โอ้ย พวกเรานี่ แย่งกันแบบ เอาตัวรอดเอาชีวิตรอดไง แย่งอาหารกัน <laughs> นี่เรียบร้อยแล้วเห็นป่ะ อันนี้ที่เหลือเราทำให้ดูเฉยๆนะเดี๋ยวเราก็เอาไปใส่ในถังหมักพืชขมของเรา จำเอาไว้ว่าเราทำให้ วิธีทำน้ำหมักพืชขมไล่แมลง บำรุงพืชได้เป็นอย่างดีด้วยนะ พืชได้จะเขียวสดแข็งแรงเชียว สารขมๆพวกนี้มันทำให้ต้นพืชแข็งแรงด้วย มีความต้านทานโรคเหมือนคนที่กินยาขมๆทำไมยามันขมอะยาเนี่ยกินน้ำขมๆหลายๆยาเนี่ยกินทำไมมันขมอะมันไปฆ่าเชื้อโรคเชื้อราเชื้อไวรัสในร่างกายของพวกเราทำให้เราหายเจ็บหายป่วยหายไข้ไง นะเคยเห็นป่ะมีคนเอา ยาพารา ยาแก้ปวดไปใส่ไปละลายหย่อนใส่ ต้นไม้เห็นไหมมันก็ไปฆ่าเชื้อโรคเชื้อราเชื้อไวรัสในดินไง แล้วก็มันทำให้พืชเนี่ยแข็งแรง เห็นป่ะ ทำไปเรื่อยๆฝากช่องเกษตรช่องปลูกผักทุกช่องที่เข้ามาที่ช่องเราด้วยนะจ๊ะทุกคนหนึ่งสมองสองมือทำมุ่งมั่นขยันจัดสรรเวลาชีวิตไม่มีอะไรแน่นอนชีวิตย่อมมีการเปลี่ยนแปลงเสมอท่องเอาไว้ วันนี้จนพรุ่งนี้รวยวันนี้รวยพรุ่งนี้จนวันนี้สุขภาพแข็งแรงพรุ่งนี้ล้มป่วยวันนี้มีงานทำพรุ่งนี้ตกงานวันนี้เราคุยอยู่กับเพื่อนๆเราทำช่องพรุ่งนี้ชฎาพรนอนหมดลมหายใจไปเรียบร้อย นั่นคือสิ่งที่ไม่มีอะไรแน่นอนในชีวิต ทำได้แค่ ชะลอ ความแก่เฒ่าชรา ชะลอการเกิดโรค ด้วยการกินอาหารที่มีประโยชน์กินพืชผักปลอดสารพิษ แล้วก็ออกกำลังกาย นี่คือการชะลอ ก่อนที่เราจะหมดอายุไข เท่านั้นเองไม่มีอะไรมาก เพราะพวกเราก็ไปเจอกันที่เดียวกันนั่นแหละ นะ ปลงได้ปลงปลดได้ปลดปล่อยได้ปล่อยวางได้วาง ธรรมชาติชีวิต ส่วนเราไม่ปลดไม่ปล่อยไม่ปลงไม่วางกับไอ้พวกมิจฉาชีพออนไลน์ และไอ้ข้าราชการที่มันโกงทุจริตคอร์รัปชันเราไม่ปล่อยไม่วาง นะจ๊ะ ช่วยกันนะประชาชนทุกคนช่วยกันนะช่วยกันช่วยกันให้เต็มที่เลย ช่วยกันจัดการไอ้พวกเนี้ย ให้มันหมดไปจากประเทศเพราะมันทำลายเศรษฐกิจ ทำลายประเทศชาติทำร้ายประชาชนแล้วมันก็ไม่รู้ตัวด้วยนะว่ามันอะ ทำลายครอบครัวตัวเอง เพราะการที่ข้าราชการโกงทุจริตคอร์รัปชันคือมันทำผิดกฎหมาย ทำผิดวินัยร้ายแรงแต่ทำไมมันยังทำกันเพราะเงิน คนที่เรียนจริงจบจริงที่มีการศึกษาจริงๆได้ปริญญาตรีมาแบบ ภาคภูมิใจ เรียนเก่งเขาจะมีสมอง มีความคิดวิเคราะห์แยกแยะผิดชอบชั่วดีได้เพราะฉะนั้นคนกลุ่มนี้นะ น้อยคนนัก ที่เขาจะคิดมาโกง แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยสำหรับคนที่มีการศึกษา ที่เรียนจริงจบจริงสอบคัดเลือกเข้ามาจริงๆคนกลุ่มนี้แหละ เป็นคนที่ เรามั่นใจว่าพวกเขาไม่โกง แต่ไอ้พวกที่มันปลอมวุฒินะบางคนนะไม่รู้นะนี่ไงเขาเรียนจบปริญญาตรีปริญญาโทมึงไปตรวจสอบก่อนนะว่า ใบนั้นนะมันจริงไหมจริง ฮะไปตรวจสอบก่อน ง่ายมากเลยทดสอบความสามารถของพวกมันอ่ะให้มันอ่านออกให้มันคือลองเอาทดสอบนะ ลองทดสอบถ้าทดสอบได้นะเราจะรู้ ว่ามันเรียนจริงจบจริงหรือเปล่า บายละบ่นมาก ดูแลสุขภาพด้วย แค่นี้นะ